มันอะไรนะ
ฮะ
มันอะไร
มันสาย
น้ำมันพราย อันนี้ oil เนี่ย oil บำรุงผิว อันนี้เราเราเรา
ออยอะไรก็ได้ เรา
อ่าผสมสมุนไพรตัวที่มันคลายกล้ามเนื้อ
แต่ต้องใช้ดีๆ เพราะเราต้องการเพื่อผดผื่นขึ้นกับโคตรเราได้ เราต้องใช้ดีๆ เราอยากจะใช้ดีๆลูกค้าก็ต้องการ
ไม่นั่นนั่นแหละ อีกสำคัญพยายามอย่าไปใช้ในส่วนที่มันเป็นพวกคล้ายๆที่เป็นมีพวกน้ำมันระกำหรือเมนทอนน่ะมันจะแสบตา ต้องใช้เป็นแค่น้ำมันที่ให้ความลื่น
ออยไปนิดจะ แตะนิดเดียวอย่าแตะเยอะถ้าแตะเยอะมันจะบึ้ม
คราวนี้ดูถึงจุดประสงค์การใช้งานก็คือนะอาจารย์เขาใช้งานในส่วนที่ว่าจะทำให้มีการลื่นในการที่ใช้อุปกรณ์ช่วยในการรักษาทำให้มันลื่นถ้าเราไม่มีน้ำมันใช่ป่ะมันก็จะฝืด อ่าน้ำแล้วก็ได้ใช้ไปแล้วก็อาจารย์ก็เลยผสมตัวยาสมุนไพรที่มีส่วนในการขายกล้ามเนื้อขายเส้นด้วย
อืม
ประมาณนี้ แต่จุดประสงค์เราคือเนี่ยใช่ป่ะทำให้การทำงานเราง่ายขึ้นสะดวกขึ้นการรักษาเราสะดวกขึ้นถ้าไม่ทานน้ำมันมันก็จะซักๆว่าฝืดๆบางคนมันใช้น้ำมันเคี่ยวอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้นะเพราะมันแสบบางทีมันเข้าไปในตรงตาแสบเขา
บางทีนวดหน้าเขาให้เรานวดหน้าเวลาลงทุน
แนวเส้นก็จะมีแนวเส้นนี้ด้านโน้นนะฮะ ยืนท่ายสิยืนท่ายให้จุดโน้นนะ ที่อาจารย์อ่าจะได้ไปดูกัน แนวก็มับด้านซ้าย เออนั่นแหละนั่นแหละให้เห็นแนวเส้นที่เขาที่อาจารย์กำลังชี้
แล้วนิ้วเนี่ย นิ้วเนี่ยเป็นไรเนี่ย
ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ตั้งแต่เด็ก
โซนนี่นะเด็กโซน
เออไฟไหม้
หัดปั้มครับปั้มครั้งแรก
บ้านบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านเดิมอยู่สุพรรณครับ
อยู่สุพรรณ
อำเภออะไรครับ
อำเภอศรีประจัน
เอ้ยอำเภอเดียวกันเลยพวกเขาอยู่ที่ประจัน แถวไหนครับแถวไหน
บ้านวังพับใต้
วังพับใต้ผมอยู่วังน้ำซับ อยู่บ้านควายอะครับผม
โอ้บ้านคน
ตอนนี้ย้ายมาอยู่เมืองกาญแล้วครับ
อืม
บ้านธรรมดาไม่อยู่ อยู่
บ้าน บ้านรักควายไทยไงที่โครงการของสสประพัฒน์ที่เขาทำอะ
นี่บ้านควายอ่ะ
มีควายแค่ตัวเล็ก
มี เขาเรียก Buffalo Village ถ้าจะมีการสาธิตการทำนาไถนานวดข้าวด้วยควายอะไรพวกนี้
ไทยทำอยู่ค่ะ นึกถึงคนไทยทำหน่อย
เป็นคนที่ทำซักเรียนรู้อ๋อ
อืม เดี๋ยวก็อยู่สุพรรณเนาะ
เขาขี้เกียจตัดเยอะ เลยตัดทิ้งทั้งหมดเลยเยอะเกิน
ยี่ยี่สิบปีประมาณยี่สิบสี่สิบปีนะที่เป็นมานี่นะ
ครับ
และอาการที่มันเด่นชัดที่มันเป็นแบบเยอะๆเลยที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันเราในช่วงไหนฮะช่วงกี่ปีมาแล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ สามสิบกว่าครับเดินไม่ได้เลย
เริ่มเริ่มโอ้ไม่ได้
หมอบอกไอ้นี่กระดูกทับเส้น
เป็นยังไงก่อนครั้งแรก
ทีแรกมันก็ตึงครับพอนั้นมันปวด
อันนี้ยังตึงอยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้แค่ตึงๆครับไม่ปวด
แล้วแล้ว คุณคุณพี่ได้ได้ได้เข้าสู่ระบบการรักษาทางโรงพยาบาลหรือทางพวกสมุนไพรอะไรบ้างไหม
ถ้าไปโรงพยาบาลอะไรฝรั่งที่บ้านโป่งนะครับ
อ๋อ
ก็ไปฉีดซี่
ซานคามิโล
เออใช่
อืม
เขาบอกไปนี่กระดูกทับเส้นไม่เยอะไม่ไม่น่าไม่ต้องผ่า
ที่ที่ไปรับเข้ารับการรักษาที่บ้านโป่งที่ว่าเนี่ยกี่ปีมาแล้วครับ
มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้ แต่ล่างล่างจากสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยรักษาในแพทย์ได้ไหมครับแพทย์ปัจจุบันหรือว่าแพทย์ไทย เพื่อรู้ควบคู่กันไป
มีนวดมั่งอะไรก็กินยาเนี่ยครับสมุนไพรนะ
อืมอืมอืม ที่บอกไว้เมื่อกี้นะ
ครับ
ทานเท่าวันเตียงนะ
ให้ดูแลตั้งแต่เบื้องต้น
มันก็อยู่ได้ก็เลยนั่น
ปัจจุบันอาการที่คุณพี่เป็นอยู่เนี่ยมันรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็เยอะเหมือนกันครับเพราะมันเดินไม่ถนัด
โอ้
ยกของหนักไม่ไหว
ประมาณไหนที่ว่าหนักของของพี่ที่ว่ายกไม่ได้อะ
ไอ้นี่ก็แบกมันนะ
โอ้เอาเรื่องกันนะ
ใช่
ถ้าสักสิบยี่สิบโลพอไหวหิ้วหิ้วได้ไหม
ใช่หิ้วได้
แต่ถ้าสามสิบสี่สิบนี้ไม่ไหวแล้ว
ใช่ไม่ไหวครับ
โอ้โหแต่ก็ไม่น่าถ่ายนะ หกสิบกว่าก็ต้องพักแล้วครับ
วิ่งเล่นอยู่บ้านก็พอแล้วให้
เดินเดินโห่นปกตินี่เดินได้ไกลไหม
ไกลครับ
เป็นกิโลนี่ไหวไหม
เออได้ได้
ได้นะอ๋อ แสดงว่าก็ยัง
ยกของหนักไม่ได้
แต่ยกของหนักมาได้ยังเดินได้เป็นกิโลนี่ถือว่ายังโอเคอยู่นะ แต่ยกของหนักเป็นการใช้ชีวิตประจำวันเขาอ๋อแสดงว่าอาชีพก็ทำงานอย่างนี้ด้วยไง อาชีพก็ทำงานอย่างนี้ไง อาชีพก็ทำงานอย่างนี้ พี่ก็ทำงานลักษณะนี้
ซื้อโค้กซื้อน้ำแดงน้ำเขียวน้ำแดงนะนะมีนะมีแก้วพร้อม เดี๋ยววันร้อนไปกิน
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์นี่เป็นระบบ ที่เกี่ยวเนื่องกันไปทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ใช่
ทั้งทั้งระบบเลยไหม อันนี้อาจารย์ฟื้นฟูทั้งระบบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ฟื้นฟูสมองไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเส้นประสาทขา พวกนี้ต้องทำสิบครั้งถึง
อืม
สิบครั้งถึงจะหาย อันนี้คนไข้จะพร้อมมาก
อืมอืม
ไปวันนั้นไปให้เย็บเลย
ฮะ
เดินคล่องแล้ว
เดินคล่องแล้วป้านะเหรอ
ไปนวดมาเป็นอย่างเงี้ย
นั่นก็เป็นมาหลายปี ร้องโอ้ยหายเลย
แก้แก้ดีแล้วไปนวดอีกโอ้โหเข้ามาเป็นอีก
แล้วก็เป็นสิบกว่าปีแล้วนี่ก็ยี่สิบกว่าปีมั้งใช่ไหม
ครับ
สิบกว่าปี
กี่วันถึงมารักษาทีนะ
พูดจริงมันก็เว้นสามวันมันก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่ไม่ว่างก็อย่างน้อยก็ต้องอาทิตย์ละครั้งนะ แต่มันจะหายช้าหน่อย
แต่ถ้าวันมาถ้าวันมาก็เห็นพ้นไหวนะครับ
เออเห็นคนไว
อืม เพราะมันต้อนเนื่องนะอาจารย์นะ ในการนวดก็ไม่ได้นวดรุนแรงอะไรไม่ได้ช้ำไม่ได้ระบม
ไม่ระบมตรงนี้
เออไม่ได้ช้ำไม่ได้ระบมอย่างนี้สามวันมาก็จะได้ต่อเนื่อง ให้ใครไปชักสวิตช์ให้คนนั้นเลยดิ
ยกเป็น
ชักปลั๊กมัน
แก้วจาน นี่
แน่นอนเลย นี่อันนี้เป็นประสาทชาติต้นรวมใช่ไหมอาจารย์ ที่เกี่ยวเนื่องด้วยด้วยค่านะ
มาดู สิบสองคู่จากสมองสิบสองคู่ <laughs> เอาหมดเอาหมดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เน้นเนี่ยเน้น
อืมเอาหมดเลย คือ ก็คือทั้งคือทั้งร่างกายเลย
เน้นต้องเน้นคู่ที่ห้าคู่ที่เจ็ด
ที่เกี่ยวเนื่องกับค่านะ
อ่า
อ๋อเน้นที่ห้าที่เจ็ด อ๋อโอ้ห้าก็ปลายมือปลายข้านะอาจารย์ ปลายมือนะห้ากับเจ็ดเนี่ย
ให้เจ็ดมันควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้าทั้งหมดก่อน
อืม
มันต้องมาตั้งขากล้ามเนื้อบนแล้วเดี๋ยวแล้วก็ ขา ขานี่มันกล้ามประสาทคู่ที่สิบ
อืม
อ่าคู่ที่สิบ
นี่ตรงนั้นเลย
<laughs>
จัดไป
คู่ที่สิบมันควบคุมอวัยวะภายในทั้งหมดไง
อืมอืม
ไปยันขาด้วย อืม อืม แล้วอยู่สุพรรณอ่าเราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
อืม
เออ ฮะ ไม่รู้
ปัจปัจปัจจุบัน
จำไม่ได้แล้วครับ
ปัจจุบันนี้ล่ะ
จำไม่ได้ละ
ปัจจุบันนี้ อยู่นี่ครับแก่งเซียนน่ะ
วันเลขที่เท่าไหร่ฮะ
สิบเจ็ดครับ
ตกเลขแปดนะ
สิบเจ็ด
ฮะ
ตกเลขแปดนะ
ถูกที่แปดอะเขาเกี่ยวกับเจ้าที่
อืม
เกี่ยวกับเจ้าที่
มีทับไหม
ไม่มีครับ
โอ้โหเนียนเนียนเลย
เจ้าที่ แต่ว่าหนึ่งก็คือใครที่อยู่บ้านเนี้ยจะค่อนข้างจะใจร้อนหน่อย
ตกเลขแปด
ใจร้อนไหม
อืม
infinity เลย
ใจร้อน
เจ้าที่วิ่งผู้ชายครับอาจารย์ ส่วนใหญ่อะที่พวกเจ้าที่นั่นแหละทั้งที่
ฮะ ผู้ชาย
ผู้ชายด้วย
จะผู้ชายเพราะมันชอบกินเหล้า
นี่
<laughs> ต้องไหว้ด้วยเหล้าถึงจะชอบเหล้าสักสองถ้วยน้ำชาสามถ้วย
อืม
วายบางอย่างพี่
ไม่เคยไหวเลยครับ
โอ้โหเขาชอบกินเหล้านะ
ไม่เคยไหว้ ชอบกินเหล้า
อืม
ต้องถ้วยที่เลือกให้พ่อมเลย ผมกินซ้ำมัน
มาแล้วมาอยู่แกงเซียนนานยัง
มาตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนเลยครับ
ถูกครับ
ฮะ
ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย
อ้าวแล้วอิทธิพลก็อยู่ที่นี่แล้วหนึ่งเจ็ดแล้ว
อืม
หนึ่งเจ็ดก็เลขแปดเขาเลขลาวราหู
อืม ไปแปดเล็กละหู้เลยเนี่ย
อืมราหู
ต้องเล่นห้องดำเลยนะ
ใช่ของดำมันก็ต้องของมึนเมาไง
เที่ยงชุนเลยพี่
เส้นชุนโอ้โห
ต้องถวยเป๊กเขาให้ ซ้ำมันวิ่งเลยครับผม
อ่า
ทางบ้านไงกินด้วยกัด โดนครับ
หลังหลังไง
อืม
จากจากจากที่เดี๋ยวนี้
เป็นไง หลังค่อยช่วย
เออไม่ไม่ค่อยตึงแล้ว
ไม่ตึงแล้วนะ
ครับ
อืม
เพราะเราเราคลายเส้นประสาทที่ไปควบคุมหลังไง เราต้องคลายหมด อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวยกยกนี่นะยกนี่นะ อ่านุ่มปไว้นู่นเลยบนนู่นเลยอ่านี่นะอ่าเนี่ยยกยกขึ้นมายกมือมายกมือมา
ยกมือ
โอ้ไปได้กี่นี้เนาะ อ่าอ่าไม่เป็นไรเอาใหม่นะขึ้นมาขึ้นมาลงขึ้นนับขึ้นหนึ่งเอาเลยเอาเอาขึ้นพร้อมๆกันพร้อมๆกัน
อ๋อ
สองเออ
ไปเรื่อยไปเรื่อย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่าสามแล้ว
นี่
อ่า
ยกเยอะเยอะเยอะพยายามยกก็ได้เยอะ
อ่า
อ๋อโอ้โหดีมากดีมาก
อ่า เส้นเส้นประสาทมันจะไขว้กัน
อ๋อ อ๋อ
ถึงแล้วเหรอ
อะไรอะที่หนึ่ง
แปดอ่า เก้าเส้นประสาทเส้นประสาทสมองมันไขว้
ยกเยอะยกเยอะพยายามเยอะ
สมอง
อ่า
ครบยัง
ติดแล้วอ่ะ อ๋อ
พอพออ้าวอันนี้ ยกไปข้างบนแต่นี้ยกมั่งยกข้างนี้มั่ง
สลับกัน
อ่ายกมั่งอ่ะยกขึ้นมา
อ่าเออ
อืมอ่า
เยอะเยอะจะขายได้เยอะ
สอง
ยกเยอะเยอะ
อ่า สาม
โอ้โหดี
เอ
กำลัง
มากครับ
กำลังใจเพียบเลย
ออ้าว สี่
อืม
ห้า อ่า
ดีมากครับดีมากพี่
โหกำลังใจเยอะเลยกำลังใจเยอะ
โอ้โหดีขึ้นโอ้โหยกขาได้สูงขึ้นเยอะ
อ่า
โอ้โหสูงขึ้นด้วยนะโอ้โห
อืมอ่าเอา
โอ้ดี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 กว่าค่าหนูอีก
อ่า
อืม
อ่า
เอ้ารีบโอ้เก่งมากเลยหายใจเข้าออกสบายผ่อนคลาย
อ่า
อ่าเป็นไงเจ็บร่างไหมตอนที่ยกอะ โอ้โห
ไม่ใช่เดี๋ยวได้นิ่งเวลา
นี่ว่า ตอนนี้ร่างรู้สึกไงบ้างฮะ
ไม่ค่อยตึง
อืมไม่ค่อยตึงเลยนะปกติยกนี้ได้ไหม
ได้ครับแต่ ได้ไม่เยอะ
อ๋อแต่นี่รู้สึกยกสบายขึ้น
เยอะขึ้นหน่อย
เต้าท้าเมื่อกี้ก็ไปบริหารเลยนะครับ
อ้าวนอนคว่ำเลยนอนคว่ำ
แขนขวายกซ้ายแขนซ้ายยกขาขวาสลับกัน
หมอนไม่เอาเหรอ
ไม่ใช้หมดแล้วนะไม่ต้องนะ
เขียวเหลืองแดง
เขียวเหลืองแดง
ไฟจราจร เอาแขนไปข้างลำตัวเลย
เนี่ยลงขาดนกหวีด ขาดเป็นนกหวีดแล้วก็บัว
เทพนมใส่เทพนม
จัดกระดูก
อืมเทพนมเทพนม
ตึงไหมเนี่ย
ตึงหน่อย
นะ
ตึงหน่อย
ตึงหน่อยนะไม่หน่อยเลยนะคือเลยเนี่ยหัวไม่ลงเลยเนี่ย
ปล่อยตัวตามสบายนะ
ศีรษะไม่ลงไม่แสดงว่าตึงจัด
พี่พี่อะไรครับเนี่ย
ชื่ออะไรครับถามชื่ออะไร
รุ่งทิวา
พี่ลุงไงพี่ลุงปล่อยตัวตามสบายนะครับ
นี่ลูกที่วาจริงๆว่านักดนตรีเนี่ย
ดนตรีครบเลย
พี่ลุงปล่อยตัวตามสบายนะไม่ต้องฝืนนะเท่าที่ทำได้ถ้าเจ็บก็บอกนะ
ไป
ถ้ามันเจ็บมันตึงมันล้างอะไรบอก
แล้วแล้วแล้วเขาเรียกชื่ออะไรแต่เรียกชื่ออะไร
รุ่ง
พี่ลุง
อาจารย์อาจารย์ต้องร้องอีก
พี่รุ่งสุริยา
แต่ ลุงลุงมันก็ตก เอ่อลุงเขาก็ตกได้เลขแปด อยู่บ้านเลขที่รวมก็ได้เลขแปดอิทธิพลของเลขแปด
ต้องดูแลข้องดำนะ
นี่ชื่อเงาะเงาะงางแงะ แคะ
รอเรือสระอุไม่เองงองูได้แป้ง
นี่งอแปลว่าฉลาดไม่ใช่แปลว่าโง่มาฟังเนี่ยมาพี่ เป็นไงวะ
ได้กินลูกเนาะ
จริงๆอ่ะโอ้โหเราเรียกน้ำข้นเนี่ยผมมันดันเป็นเงาะ
ตรงนี้จะส่งผลต่ออาการปวดหลังปวดเข่าได้ไงครับ
แล้วพี่ก็ผมก็ไม่หยิบ
ยีกนี่ยืดมา โถดูรูปโปรไฟล์นี่ยีกไม่ได้ได้เลยนะ
นั้นด้วยป่ะ
เนี่ยรูปโปรไฟล์
ใช่รูปนั้น
อ๋อรูปนั้นสวย
หายกล้ามเนื้อสะบักล่างเลยนะครับอาจารย์
ไม่ใช่เดิมต้องคลายก่อน ดีเป็นจัด
ต้องคลายก่อนนะ
อืม
คลายกล้ามเนื้อที่มัน
อาจารย์มา
อยู่อย่างเงี้ยนะที่มันยึด
คน คนถ้าอาจารย์ที่เวลาแต่งตัวเขาบอกว่าเวลาง้อแต่งตัว จริงๆเขานึกว่ารูปนะ
อืม
ตัวจริงก็สวยนะอาจารย์ เวลามีงาน
คลายดีก่อน
จัดกระดูกคอเหรอไม่ใช่ เอ้ยอาจารย์ไม่รอดแต่กระดูก